เฮ้ยการ์ด เฮ้ย เฮ้ยการ์ด ไอ้เหี้ย การ์ดทานามา ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยการ์ดทานามา ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย การ์ดทานามา <laughs> นะ ก็ คลิปนะครับที่ผมได้ทำลงไปนะครับพูดเกี่ยวกับกรณี COP นะครับแล้วก็ พูดถึงว่าทำไมการ์ดบอสมันถึงแตกนะครับ ก็วันนี้ก็มีคลิปที่ ผมอยากจะทำมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็เป็นคลิปของการ์ดใบหนึ่งนะครับซึ่งมีความทรงจำกับใครหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือ Memory of THANATOS Card นะครับ คืออยากจะย้อนรอยความทรงจำดีๆสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงสมัยแรกๆนะ รูปภาพดังต่อไปนี้นะครับที่ผมจะมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับเจ้าของรูปภาพด้วยนะครับหลายๆคนนะครับ เอามาเป็นวิทยาทานนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ด้วยความบันเทิงนะครับแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับของการ์ดใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับที่ณตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะก็ เป็นอะไรที่น่าตกใจนะครับสำหรับคนที่มีการ์ดใบนี้นะครับ ไว้ในครอบครองนะคือสมัยหนึ่งถ้าเกิดคนซื้อการ์ดใบนี้มาในราคาที่6หลักนะครับ แล้วมองกลับมาณตอนนี้นะครับ2025แล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะครับกับการ์ดใบนี้นะครับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดบอสเนี่ยก็ลองไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะก็อาจจะเข้าใจความหมายมากขึ้นนะว่าทำไมการ์ดบอสเนี่ยมันถึงราคา ตกได้ถึงขนาดนี้นะฮะอ่ะก่อนที่จะไปรับชมนะฮะใครเข้ามาใหม่นะก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมนะ ก็เมื่อวานนะผม stream นะครับไลฟ์สดนะครับก็ลงดันล่าการ์ดด็อปเปอร์นะครับ ก็มีประเด็นที่คนคอมเมนต์น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องราคาการ์ดบอสนะครับต่างๆนะครับ ผมก็จะไม่พูดซ้ำซากแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันเหนือการควบคุมของพวกเราไปแล้วนะครับผม เรื่องของการ์ดบอสต่างๆที่ราคามันหวบลงเร็วขนาดนี้นะครับผม อ่ะทีนี้นะครับความทรงจำดีๆสำหรับการ์ด Memory of THANATOS เนี่ยนะครับมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมนะ อ่ะผมจะเอารูปนี้นะครับเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่า ครั้งหนึ่งนะครับการ์ด THANATOS เนี่ยนะครับ เคยมีคนนะครับมาโพสต์ในกลุ่มนะฮะตั้งรับเลยนะครับ 1.2M นะครับผม เขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับว่ารับธนา 1.2M นะครับ ครับผมนัดคุยได้ครับผม ก็ดูเหมือนแบบ รับจริงอ่ะ ก็เอาง่ายๆ 1.2M อ่ะคืออะไรนะเผื่อคนเล่นเกมอื่นหรือว่าคนแวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะงงนะว่า 1.2M เนี่ยก็เป็นภาษาเรียกในเกมนะที่เรียกเป็น K เรียกเป็น M นะครับ M เนี่ยก็คือเงิน1ล้านนะครับก็คือรับการ์ดธนา 1.2 นะ1,200,000 บาทนะครับผมนะ ก็ครั้งหนึ่งนะครับการ์ดธนาใบนี้นะครับก็มีคนตั้งรับเลยนะครับ1.2 ล้านนะครับผมนะก็มีคนมาคอมเมนต์มากมายนะเยอะแยะเลยนะครับผมนะช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเนาะเพราะว่า Guild Wars นะครับ ก็กำลังเข้มข้นนะครับคนต้องการการ์ดที่มันแบบเจาะบอสเจาะคนนะครับก็คือการ์ดที่สามารถใช้งานได้ง่ายที่สุดนะฮะ นั่นก็คือการ์ด THANATOS นะครับเป็นของที่คนมีงบนะครับต้องการเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับผมในการใช้ในการเล่นเกม Ragnarok นะครับ การ์ดทานาเนี่ย เรียกได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับก็คือยังไม่มีเซ็นทรัลแลบนะฮะ ก็คือการ์ดใบนี้สามารถไปหาได้ในหอคอย THANATOS อย่างเดียวเลยนะครับผมนะก็ มีโอกาสได้ยากมากๆนะฮะจากประสบการณ์ที่รู้มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับ5ปีนะครับตกจากบอสแท้ๆเลยนะครับการ์ด THANATOS เนี่ยก็แค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะ drop จากเซ็นทรัลแลบหมดเลยนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับผม เราดูตัวเลขของการ์ด THANATOS เนี่ยมันฟินเนาะว่าโอ้โหการ์ดใบนี้คือช่วงสมัยแรกๆเนี่ย แพงจัดเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะ คือมันก็ดูเหมือนว่ามันไม่นานเนาะแต่ว่าราคาเนี่ยมันแรงน่าดูเลยนะสำหรับการ์ดใบนี้นะอ่ะคือทีนี้นะครับผม การ์ด THANATOS เนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายๆคูณสมบัตินะครับกับการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับตอนช่วงนั้นๆนะฮะก็มีอีกการ์ดใบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับผมนะเอามาใช้เล่นคอนเทนต์ Guild Wars ได้เหมือนกันฮะ นั่นก็คือการ์ดซามูไรนะครับผมนะเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับการ์ดซามูไรนะครับผม ช่วงนั้นเนี่ยการ์ดซามูไรเนี่ยนะครับราคาก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับ 85,000 นะครับ ช่วงแรกๆก็เอาจริงๆอ่ะคือการ์ดใบนี้มันขายได้เป็นแสนแหละนะครับผมนะ แต่ช่วงระยะนั้นอ่ะคือ คนเนี่ยก็เอาการ์ดซามูเนี่ยไปใช้ใน PP ได้ใช้ใน Guild War ได้นะครับก็ราคาก็แรงเหมือนกันเพราะว่าคุณสมบัติเจาะเหมือนคล้ายๆธนาเหมือนกันนะฮะแต่เจาะได้ไม่เยอะเหมือนธนานะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับผมนะ การ์ด THANATOS เนี่ย ก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่ คนที่เขามีงบนะฮะเยอะๆเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะมากแล้วคือแต่ก่อนเนี่ยคน นะครับ มีงบในการซื้อการ์ดใบนี้นะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับเยอะกว่าสมัยนี้เยอะมากนะครับหลายสิบคนนะเผลอๆประมาณ 30-40 คนได้นะฮะในการที่แบบมีเงินแบบ ซื้อการ์ดราคา 6-7 แสนอะไรเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็ผ่านไปตอนช่วงแรกๆนะครับที่คนเขารับการ์ดเยอะๆแล้วนะฮะ ก็จะเป็นช่วงที่ดันเซ็นทรัลแลบเข้ามานะครับผมนะ เซ็นทรัลแลบเข้ามาเนี่ยคนที่ drop ตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็ขายได้ในราคาที่ดีเหมือนกันนะฮะก็คือใบที่2ที่3ที่4ที่5นะครับก็คือขายได้ในราคาดีทุกใบเลยนะครับผมนะ อย่างเช่นคนนี้นะครับผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับผมนะคนนี้นะครับเขา drop การ์ดธนามาเนาะถ้าเกิดดูในกล่องข้อความเนี่ยมันก็จะเขียนว่าได้รับ Memory of THANATOS นะครับ1ใบนะฮะ คนนี้เขาก็ตั้งขายไว้เลยนะว่าขายการ์ด THANATOS นะครับ 640K นะครับผมนะ แล้วคุณเห็นบรรทัดที่2ไหมนะครับเขาเขียนว่าปิดครับนะฮะ ก็คือในคอมเมนต์พวกนี้นะครับในคอมเมนต์ข้างล่างโพสต์เนี้ยนะครับก็มีคนมาเสนอ IB ทักแชทเยอะมากนะครับผมนะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะครับได้โพสต์นะครับกำกับไว้เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเองทุกคน <laughs> 3 ปีที่แล้วเองนะครับผมนะครับเขาก็ได้เขียนไว้ว่าขออนุญาตอัปเดตราคานะครับปล่อยเลยที่ 640K ครับ5ทุ่มยังไม่ออกจะปล่อยให้คนที่เสนอมากที่สุดราคาล่าสุดอยู่ที่600นะครับ 600K นะครับผมนะ ก็เอาง่ายๆคือมีคนเสนอนะครับในราคา600นะ ก็ถือว่า ราคาเล้าใจนะครับผมนะ แต่ถามว่าคนที่เขาเสนอไปนะฮะ ที่เขามาคอมเมนต์ต่อข้างล่างคลิปนี้นะครับต่อข้างล่างนะครับรูปภาพนี้นะครับก็จะมีอยู่คนหนึ่งเขาก็จะพิมพ์มาผมให้ 550K ครับเกินนี้ผมยอมนะฮะ ก็เอาง่ายๆคือคนแบบโอ้โหพร้อมจ่ายในราคาที่แบบสร้างบ้านซื้อรถได้เลยอะคือแบบการ์ดธนาตอนช่วงแรกๆเนี่ยนะครับที่ ไม่ว่าใครก็ตามที่ drop มาเนี่ยราคาจะโคตรดีเลยนะครับดีมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามนะ 2021 นะฮะอ่ะ จบไปคือการ์ดธนาคือดีนะครับผมนะ พอมา 2022 นะครับผมนะ ก็ประมาณเกือบจะสิ้นปีอ่ะเอาราคาที่มันแบบมันก็อยู่ประมาณหลักแสนเนี่ยมาสักช่วงปีหนึ่งเลยนะครับผมนะการ์ดธนานะ พอมาถึง 2022 นะครับเกือบจะ สิ้นปีนะครับก็ drop มาค่อนข้างเยอะในเซ็นทรัลแลบนะครับ drop ทุกเดือนนะครับ drop ทุกอาทิตย์ drop ทุกวันนะฮะก็เรียกได้ว่าดันเซ็นทรัลแลบเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นดันที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนเลยนะครับผมนะ อ่ะ2022 นะครับผมนะก็ราคานะครับ ที่ผมเห็นในโพสต์นะที่คนมาโพสต์นะครับนี่ก็ ผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับผม ก็ จะขายอยู่ราคาเกือบแสนแล้วนะครับก็ ขอปล่อยนะฮะการ์ดหลวงพี่ธนานะฮะนี่ครับก็ ราคา 88,000 นะฮะ โจรจะทักก็ได้โอนก่อนเดลอะไรอย่างนี้นะก็ <laughs> คือการ์ดใบนี้ในประมาณ2ปีที่แล้วนะครับให้พวกเรานึกอย่างนี้นะคือว่าก็ยังเกือบแสนอยู่นะก็คือราคายังดีอยู่นั่นแหละนะครับผมนะ ราคาก็เกือบดีอยู่นะครับผมนะช่วงสมัย 2022 เนี่ยนะครับ การ์ดธนาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วงแบบตกมาเหลือประมาณ 90,000 80,000 แล้วก็มาอยู่ที่ประมาณ 60,000 นานนะครับผมนะ นานมากๆเลยนะครับผม ก่อนที่จะตกมาเหลือประมาณ 30,000 นะครับผมนะ การ์ดธนาเนี่ยก็ค่อยๆ drop ลงมานะครับ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนปีพ.ศ.ผ่านไปนะ 2023 นะฮะ ประมาณ ต้นๆนะฮะ2023 นะฮะ การ์ดธนาเนี่ยก็ตกจาก 60,000 นะฮะก็เหลือประมาณ 50,000 40,000 นะครับผมนะ ก็ตามที่รูปภาพผมขึ้นเลยนะก็มีคนรับการ์ดธนา 40,000 นะฮะ ก็จะตกมาเรื่อยๆนะครับก็ ให้เพื่อนๆสังเกตตอนช่วงที่การ์ดธนาเนี่ยค่อยๆราคากระเถิบลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีของเจาะมามากมายไม่ว่าจะเป็นฟูลเพเนอะไรเงี้ยนะครับซิลการ์ด THANATOS อะไรเงี้ยก็ เข้ามาในเซิร์ฟนะครับเยอะมากๆแล้วนะครับก็คือการ์ดธนาก็ยังถูกผลิตออกมาจากเซนแลบอีกเรื่อยๆนะฮะทุกเดือนทุกอาทิตย์จะมีคน drop อยู่ตลอดนะครับผมนะ drop อยู่เรื่อยๆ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 นะครับผมนะ จนกระทั่งนะครับปี 2023 นะฮะ ปี 2023 เนี่ยนะครับการ์ด THANATOS เนี่ยนะครับก็ จะอยู่ที่ราคาประมาณเกือบ 30,000 นะครับ20,000 กว่า คิดอย่างนี้แล้วกันว่าการ์ดธนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่ายังไม่มีกิจ ไอเซนแลบจุ่มการ์ดบอสเข้านะก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่านะครับจนกระทั่งนะครับ ผ่านไปนะครับกิจ CLP จบไปนะครับ ก็จะมีกิจเซ็นทรัลแลบนะผมนะ ตามในคลิปที่ผมได้ทำการพูดไปนะผมนะ ก็กิจเซ็นทรัลแลบเนี่ยนะครับมันนะครับ มีการอัปเดตนะฮะ item ชิ้นหนึ่งเข้ามานะผมนะ ก็พูดอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ กิจเซนแลบเนี่ยนะครับที่ผ่านมาวันที่15สิงหานะฮะ67นะก็คือ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะฮะก็คือก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนหน้าสิงหาเนี่ยนะครับก็ราคาการ์ดใบนี้นะครับอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 กว่าหมดเลยนะครับผมนะ จนกระทั่งมี special นะฮะอีเวนต์เซ็นทรัลแลบนะฮะเข้ามานะครับผมนะก็กิจกรรมเนี้ยนะครับเท่าที่ผมนะครับพูดไปแล้วนะแล้วคนก็ดูกันเยอะแล้วนะครับผมนะ ก็มี Apple ทองนะครับผมเข้ามาทำการจุ่มนะฮะ กล่องนะฮะ กล่องนะครับสุ่ม MVP Card Change Box นะฮะ อันนี้ก็ เป็นกล่องที่สามารถสุ่มการ์ดใน Central Lab ได้หมดทุกใบนะครับก็คืออัตราแลกเปลี่ยนคือ1เท่ากับ1นะ ตั้งแต่มีกล่องนี้เข้ามานะครับผม การที่การ์ดใบนี้นะครับราคาตกเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไล่ไทม์ไลน์ที่ผมไล่เพื่อนๆมาเนี่ยตั้งแต่ราคาแบบล้านกว่าจนมาถึงตอนนี้คือ มันลงเป็นขั้นบันไดมานะฮะอันนั้นคือเราพอเข้าใจไงมันลงตามธรรมชาติอยู่แล้วคือคนล่าออกมาเยอะการ์ดก็ต้อง drop ลงเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เขาแบบทุ่มในราคาที่มันแพงเนี่ยเขาได้กันไปหมดแล้วนะครับคนที่ได้มาหลังจากนั้นก็คือราคาต้อง drop ลงเรื่อยๆอยู่แล้วอันนี้คือเราเข้าใจได้นะครับก็คือมันลงตามธรรมชาติของมันเองอยู่แล้วนะอ่ะแต่พอมีกล่องนี้เข้ามานะครับ ใช้เวลาแค่เพียงแค่เดือนเดียวนะฮะ การ์ดธนานะครับ เหลือแค่หลักพันนะครับ แน่นอนนะครับการ์ดกูมตอนนั้นยังเก่งๆอยู่ประมาณ 12,000 15,000 อะไรนะครับ แต่นะครับการ์ดธนาเนี่ย ออกมาเยอะมากนะครับ เยอะจนล้นมากๆนะครับผม ไอ้กล่อง MVP เนี้ยนะครับทำการ์ดออกมาเยอะจนแบบเยอะกว่าผู้เล่นไปแล้วนะครับจนขายกันตัดราคากันคือแบบ ย่อยยับมากนะฮะ แต่นั่นก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญนะ เพราะว่าราคาที่เขาตัดกันตอนช่วงนั้นนะฮะที่มันอยู่ทรงตัวแล้วนะฮะการ์ดธนาก็อยู่ประมาณ 3-4 พัน 5,000 การ์ดกูมก็อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 5,000 6,000 ป่ะ จนกระทั่งนะครับ COP นะครับ รอบล่าสุดเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือ 2025 ต้นปีนี้นะครับ เข้ามานะครับ ก็เอาดอกไม้นะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดบอสนะครับผมนะ ก็มีคนสุ่มได้การ์ดธนาเยอะอีกเหมือนกันนะฮะก็คือการ์ดธนาที่ได้จากกล่องสุ่มจากเซนแลบเนี่ยมันก็ออกมาเยอะมากแล้วนะฮะแล้วมันได้จากดอกไม้ COP อีกนะฮะก็คือการ์ดอันเก่ามันก็ยังจะขายมันก็ยังจะขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะ การ์ดอันใหม่เนี่ยมาแบบ ทับถมขึ้นไปอีกนะฮะ นั่นก็คือ คอนเทนต์ในวันนี้นะฮะที่ผมอยากจะบอกว่า การ์ด Memory of THANATOS นะครับ ที่เรานะครับ ใฝ่ฝันล่ากันมานะฮะตั้งแต่เกมเปิดจนมาถึงณปัจจุบันนะฮะวันนี้นะครับวินาทีนี้นะฮะให้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับราคาการ์ด THANATOS นะครับใบนี้นะฮะจากใบละล้านกว่านะครับผมนะจนมาถึงตอนนี้นะฮะยังไม่ครบ5ปีนะครับเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Thailand นะครับเซิร์ฟแท้นะครับตอนนี้อยู่ราคา 2,500 บาทครับผม ซึ่งเป็นราคาที่เขาขายกันแล้วเขารับกันนะครับผมนะสิ่งที่ผมจะบอกคือการ์ด THANATOS นะครับที่อยู่ในเซิร์ฟแท้นะครับ ตอนนี้นะครับเซิร์ฟเรานะครับ เป็นจุดที่แย่ที่สุดนะครับตั้งแต่มีเกมนี้เกิดขึ้นมาเลยนะครับผมนะ ก็คือว่าราคาเนี่ยถูกนะครับถูกกว่าเซิร์ฟทุกเซิร์ฟในโลกใบนี้เลยนะครับผมนะคือการ์ด THANATOS เนี่ยไม่มีคุณค่านะครับสำหรับตัวเงินอีกต่อไปแล้วนะฮะ เอาง่ายๆคือการ์ดธนานะครับย่อยยับนะครับ สิ่งที่คนนะครับ ถามผมมานักหนาว่าทำไมราคาการ์ดธนานะครับมันตกถึงขนาดนี้นะผมได้พูดไปแล้วในคลิปนี้นะครับลองไปดูนะครับอันนี้คือสิ่งที่แย่ที่สุดนะตั้งแต่ผมได้สัมผัสกับเกมนี้มานะครับก็คือการทำการ์ดบอสแตกนะครับมัน เกิดขึ้นแล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok แท้นะครับ GGT นะครับผมนะกับราคาที่มันแย่มากนะครับ ในราคา 2,500 บาทสำหรับการ์ดใบนี้นะจากใบละหลักล้านนะครับตกมาเหลือใบละ 7-8 แสน 6-7 แสน 4-5 แสน แสนกว่าแสน 2 แสน 80,000 90,000 60,000 70,000 30,000 40,000 20,000 30,000แล้วก็ตกวูบมารวดเดียวเลยเหลือประมาณ 3,000 4,000 3,000 4,000 นะครับผมว่ามันถูกแล้วนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เมื่อ 11 นะครับชั่วโมงที่แล้วนะครับคนรับนะครับ ผม search ล่าสุดเลย ในกลุ่มนะ มีคนรับการ์ดธนา 2,500 บาท เขาไม่ผิดนะคนนี้เขาไม่ได้ผิดเพราะว่ามีคนรับราคานี้แล้วก็ได้การ์ดธนาในราคา 2,500 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเป็นว่านะฮะคลิปนี้นะฮะ ก็ ผมมาเล่าความทรงจำดีๆสำหรับการ์ดใบนี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับการ์ด Memory of THANATOS นะฮะ ก็เป็นการ์ดที่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะทั้งคนที่ drop นะทั้ง ผมว่าคนที่ drop ใบนี้แล้วขายได้ราคาแพงเนี่ยก็ น่าจะภูมิใจไปแล้วส่วนคนที่ซื้อการ์ดใบนี้ราคาแพงแล้วอาจมาเจอการ์ดซื้อมาแพงแล้วก็ขายไปแล้วหรือว่าซื้อมาแพงแล้วยังใช้อยู่ แล้วก็กลับมามองกับราคาตอนนี้ที่การ์ดธนาราคาประมาณ 2,500 บาทเนี่ยก็อาจจะตกใจเล็กน้อย <laughs> ว่าทำไมการ์ดธนามันถูกขนาดนี้นะครับ <laughs> ถูกกว่าการ์ดธรรมดาบางใบแล้วอ่ะคือแบบ ราคาแม่งถูกมากๆนะฮะ คลิปนี้แม่ง คลิปนี้ก็ อำลานะครับการ์ด THANATOS นะครับ ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่มาทำให้การ์ดใบนี้อัปเกรดอะไรขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะเป็นการ์ดนะครับที่ย่อยยับที่สุดนะครับใบหนึ่งนะครับ ในประวัติศาสตร์ Ragnarok นะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูจนจบนะฮะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีสักคนหนึ่งหรือ2คนนะฮะที่ซื้อการ์ด THANATOS ในราคาหลักแสนนะครับ ถ้าไม่เห็นคลิปนี้นะฮะก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่า คุณรู้สึกยังไงกับการ์ดทานาณปัจจุบันที่มันราคา 2,500 บาท อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ผมรออ่านอยู่ สวัสดีครับ